สวัสดีครับ มื้อนี้พาเข้าป่า อันมหาสมุนไพรป่าครับพี่น้องครับ มาเบิงผลไม้อีสานครับ ผลไม้ป่าอีสานครับ มาเบิงหมักต้องแล่งครับ หรือว่าต้นนมน้อยครับ เต็มต้นเลยครับ
อ๋อตั้งแต่ก็มีเป็นพวงอยู่ พี่ติ๊ก ต้นนี้ดูครับ
แม่นเบิร์ดครับนี่น้ำมันนี่ครับแม่นเบิร์ดมักต้องแล่งครับ
เป็นยาดีครับพี่น้องเด้อ ผู้ใดเป็นแค่ผลไม้เนาะพี่ติ๊ก
เป็นผลไม้ป่าครับ กินได้ครับ รสมีรสหวานครับ
ถ้าอยู่ต่างประเทศเขาก็ฮ้องเบอร์รี่นะ
จ้า
เบอร์รี่ชนิดเนี้ย
สรรพคุณทั้งยาก็คือใส่รากของเขาครับ เป็นยาแก้ปวดเมื่อยครับ เป็นยาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ เป็นยาบำรุงน้ำนมครับ ใส่รากของเขาครับ ต้มน้ำดื่มครับ
หลาย
เต็มเลยครับ
เป็นป่าเลย
ให้สขุดรากให้เบิ่งจ้ะ
ว่าพี่ติ๊กเอาไปกินหรือว่าเอาไปกินเก็บกินให้เบิ่งแหน่นะ ลางเทื่อผู้ชมเพิ่นเห็นอยู่ป่าเพิ่นบ่กล้ากินนะ
ผลไม้อีสานจ้ะ
เราต้องกินโชว์เด้ แซ่บ หวาน
หวานจ้ะ แต่เมล็ดเขาใหญ่เนาะ
ถ้าสุกกว่านี้แห้งหวาน
เด็กสมัยนี้ จะบ่ค่อยรู้จักครับ
บ่ค่อย บ่รู้จักเลยแหละ
คนรุ่นเก่าสิรู้จักครับมันต้องแล่งครับ
มักต้องแล่งต้องคนรุ่นเก่า
ครับ
คนที่ย่างป่าดูๆสิฮู้แต่ถ้าเด็กรุ่นใหม่เขาบ่รู้จักดอก
สิขุดรากให้เบิ่งครับ
เอารากเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดยารากหอมหอม
มีเยอะครับบ่สูญพันธุ์ เป็นยารักษา ฝีในท้องพร้อมครับ ฝีภายในครับ รากของเขาครับ ต้มน้ำดื่มครับ จ้าใช้รากของเขา
สวย
เป็นยาบำรุงน้ำนมครับสำหรับผู้หญิง อยู่ไฟครับ และก็เป็นยารักษาฝีในท้องครับ เป็นยาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อครับ
คนสมัยก่อนใช้อีหลีเด้พี่น้องเด้
ต้น จ้า ใช้รากของเขาต้มน้ำดื่มครับ
แค่ว่าเรามีทางเลือกสมุนไพรตัวอื่นซื่อๆก็เลยบ่ค่อยได้สนใจแต่ตามจริงตามตำราพื้นบ้านที่หมอยาพื้นบ้านเพิ่นใช้ก็ใส่รากนี่แหละหมักต้องแล่งเลยพี่น้อง
ปวดอก จ้า
ถ้าภาษาทางยาก็ฮ้องว่าหมักนมน้อย ฮากเขาหอมๆเลยพี่ติ๊กดมเบิ่งแหม
หอมครับ
หอมหอมเป็นยาต้มกินซื่อๆสิชื่นใจ ส่วนใหญ่รสหอมเย็นๆก็สิแหละแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ
เป็นยาแก้ปวดเมื่อยครับพร้อมครับพี่น้องครับ เป็นยาแก้ปวดเมื่อยเป็นยารักษาฝีภายในครับ เป็นยาบำรุงน้ำนมครับ
ปลูกไว้คือเก่า
ฝังไว้ที่เก่าจ้ะ
บ่ตายดอกฮากหลายอยู่ หน้าฝนนำเพราะเราบ่ได้เอาไปใช้เด้อพี่น้องเด้อ คืออย่างว่าหั้นแหละ คนบ่ค่อยเอาไปใช้เพราะว่ามีสมุนไพรตัวอื่นเป็นทางเลือกที่ง่ายกว่านะ
จ้ะ เต็มเบิดพี่น้องครับต้องแล่ง คนดิบเขากันยังหลายเนาะ
เก็บมากินอีกดูพี่ติ๊ก สวยพี่น้อง โอ้ลูกนี้แดงคัก
ลูกเดียวจ้ะ
ลูกนี้แฮ่งสิหวาน แซ่บ
หวานจ้ะ แต่เนื้อเขาบ่หลายเนาะผลไม้ป่าครับ รสหวานบ่มีพิษครับ ครับมื้อนี้ก็พามารู้จักหมักต้องแล่งหรือว่า ต้นนมน้อยครับ ยาสมุนไพรพื้นบ้านอีสานครับ พี่น้องครับ ฝากกด ไลค์กด กระดิ่งให้หน่อยนะครับเด้อมื้อนี้สวัสดีครับ